Oh, light me up with a bright smile on now. Lead me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับปาอีกแล้วนะคะ วันนี้ปาจะมา unbox roller skate นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ ยี่ห้อ Raemo นะคะ เป็นยี่ห้อจากจีนนะคะ ซึ่งราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวปาจะ unbox ให้ดูเลยนี่นะคะ ตั้งอยู่ในกล่องแล้วนะคะ เป็นไซส์ที่ปาใส่นะคะ เป็นไซส์ สี่สิบ ซึ่งข้อแนะนำในการเลือกไซส์อะค่ะ ส่วนมากแล้วอะค่ะ ก็อาจจะแนะนำให้บวกสักหนึ่งไซส์นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เล่นไปแล้วอะค่ะเมื่อหน้าเท้าเราขยายขึ้นเล่นไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ไม่เจ็บเท้านะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ Raemo รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หนังนิ่มด้วยนะ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า แกะพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เปิดกล่องมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลเลย ออกแนวแบบสีเนื้อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาเลยก่อน สอง สองอันก่อนนะคะ อ่ะ ขอให้น้องกล่องจงหลบไปก่อนนะคะ นี่นะคะ พอแกะมาแล้วเนี่ยก็จะมีถุงพลาสติกห่อมาอย่างนี้นะคะ ก็แกะถุงพลาสติกออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูงานข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาแบบนี้นะคะ โรงงานเขาก็จะไม่ได้ร้อยเชือกมาให้นะคะ เราก็จะต้องร้อยเชือกเองนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูจะๆแกะออกจากห่อแกะออกจากถุงเลย จะได้รู้กันไปเลยนะคะ ว่าราคาเท่านี้เนี่ยมันจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่านะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะขออนุญาตบอกก่อน หนังตรงนี้ค่ะ จะเป็น พี ยู แบบหนังนิ่มนะคะ ซึ่งขอบอกว่าถ้าเกิดเป็นอิมพาล่าก็จะเป็นหนังแก้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้แข็งนิดนึงนะ แต่ว่าอันเนี้ยรับรองเลยว่าไม่เจ็บเท้าแน่นอน เคยใส่รองเท้าหนังไหมคะ รองเท้าหนังที่มันเป็นนิ่มๆเนี่ย อันเนี้ยเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็วิธีดูไซส์ ไซส์เขาจะเขียนอยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงเนี่ยหน้าเท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มียี่ห้อนะคะ เขียนว่า Raemo Roller นะคะ อันนี้น่ารักเลย คือรุ่นเนี้ยค่ะ เขาจะมีด้วยกันสองสี ก็คือสีชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ ส่วนมาดูทางนี้บ้างดีกว่านะคะ ทางล้อเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือมีเบรกเหมือนกัน เบรกก็คืออ่าใช้เหมือนกันนะคะ เป็นหัวแฉกนะคะ สามารถไขออกมาได้เพื่อใส่ Toe guard อันนี้นะคะ นี่สีชมพูน่ารักไหมพยายามเลือกให้สีเข้ากันนี่เป็นแบบหนังก็ได้นะคะ แบบหนังเนี่ยปาก็มีมีจำหน่ายนะคะ แล้วก็แบบนี้ด้วยหรือว่าอยากจะจี๊ดจี๊ดเป็นโฮโลแกรมนี่ก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้เทียบให้ดูหรือว่าอยากจะใส่สายอะไรก็ตามแต่ได้หมดสายหิ้วนะคะ ทีเนี้ยเชือกเขาจะอยู่ข้างในนะคะ ลูกค้าดูทางนี้เลยค่ะ เชือกจะอยู่ข้างในนะทุกคน เชือกเดี๋ยวปาจะวัดความยาวเชือกให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะเชือกยาวเท่าไหร่ ตืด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 อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดเชือกให้ดูจะจะไปเลย อันนี้ไปเลย ขออนุญาตแกะออกมาเลยแล้วกันนะคะ เชือกยาว เชือกยาวร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบนะคะ ก็คือเมตรแปดสิบนั่นเอง นี่นะคะ เป็นเชือกยาวเท่านี้นะ แต่ว่าอิมพาล่ายาวสองร้อยห้าสิบห้านะคะ อาจจะด้วยความที่เขาเป็นหนังแข็งด้วยมั้งอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เชือกยาวๆมานะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เป็นเชือกที่ยาวร้อยแปดสิบนั่นเองนะจ๊ะ ถามว่าใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้นะ ทุกคน แต่ถ้าเชือกมันสั้นไปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถต่อเชือกได้เช่นเดียวกัน แต่ปาคิดว่าเท่านี้นะคะ เขาก็เหมาะกับตัวเขาแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ย หน้าเท้าอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ ล้อ ล้อก็ทำมาเป็นสีเดียวกัน สีเดียวกันกับตัวอันนี้เลย ตัวกับรองเท้าเลยนะคะ เข้ากันแล้ว อะไรอะไรก็คือแบบว่าล้อก็คือมีสกรีนลาย Raemo มาด้วย อันนี้นะคะสำหรับ plate นะคะเขาก็ทำมาดีเหมือนกันนะคะ เป็นเหล็กหล่อมาเลยนะคะ คล้ายๆกับ truck ของเซิร์ฟสเก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็มี bushing มาให้นะคะ เป็น bushing อยู่ข้างในตรงนี้นะคะ ข้างหลังมี bushing มาหน้าหลังเลยนะคะ bushing สีขาวนะ ซึ่งรุ่นนี้ปาคิดว่าน่าจะเล่นแล้วไม่ค่อยเจ็บเท้า เอ่อส่วนหนึ่งก็คือมันนิ่มด้วยแหละ อีกส่วนก็คือถ้าเป็นแบบถ้าเป็นอิมพาล่าก็จะเป็นหนังแก้วแข็งๆใช่ไหมคะ ก็อาจจะเจ็บนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนังนิ่มเลย แต่ว่าปาคิดว่าทุกๆคนควรจะใส่ toe guard นะคะ เพื่อเวลาแบบกันไว้แบบสมมติว่าเราล้มอย่างเงี้ยเราก็ยังมีแบบ toe guard ช่วยเหลือน้องของเรานะคะ toe guard ราคาไม่กี่บาทเองราคาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรองเท้านะคะ ซื้อใส่ไว้ดีกว่า เพราะว่าแรกๆทุกคนจะต้องล้มลุกคลุกคลานแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงที่เกี่ยวตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวๆ เป็นที่เกี่ยวแบบอย่างดีเลยนะคะ ใช้ได้เลยถือว่างานดีเลยนะคะ ฝากไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ทางน้องโรลเลอร์นะคะ ยี่ห้อ Raemo นะคะ หรือว่าเป็นของตกแต่งน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นสายสะพายก็ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวปาทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ก็สนใจไปตามหากันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight.